นี่ปันจังหายดียัง นู่น ก็ไม่ถามหายดียังลูก โอ้เป็นไรครับเป็นไรครับเพิ่งหายป่วยเพิ่งหายป่วย ก็เลยพาเขามาเดินเล่นดูหน้าเขาดูหน้าเขานี่หายป่วยใหม่ๆปั๊บกินเก่งเลยดูสิหน้าบวมเหมือนลุงแล้ว <laughs> เป็นไรลูกเออเป็นไรครับหน้าบวมเหมือนลุงแล้วเอามองกล้องซิเป็นยังไงครับปันจังหายดียัง เล่นเล่นเล่นแบบเล่นสุดๆเลยเล่นจริงๆเล่นจังๆนะเนี่ยปันจังหลานลุงปอ มีคนเรียกแต่ปันจังเลย มีแต่คนเรียกปันจังเลยวันนี้ สงสัยมีคนอยากเล่นกับปันจังมั้งคิดถึงปันจังละมั้งเพราะว่าไม่เห็นหน้าปันจังหลายวันเพราะปันจังก็เรียกอะไรนะน้ำมูกไหลนอนสมใช่ไหมลูก น้ำมูกไหลนอนสม <laughs> โอ้ลุงอุ้มหนูมากก็เหนื่อยเหมือนกันนะนี่นะเออรองเท้าไม่มีใส่ไม่รู้รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ ป๊า กับแม่ซื้อรองเท้าให้ใหม่นะ รองเท้าไม่มีใส่เลย รองเท้าไม่มีใส่ ดูดูดูไอ้ เล้าไก่เล้าไก่ตาเล้าไก่ตาดิ ดูตาทำเล้าไก่ นี่เล้าไก่เล้าไก่พอตาโอ้โหสุดยอดเลยทำเล้าไก่ซะใหญ่โตมโหฬารเลย <laughs> หนูปันจังจะเดินเที่ยวที่ไหนลูก ที่ไหนดีเอ่ยที่ไหนดีเอ่ย ตรงไหนดีครับ โอ้โหเล้าไก่ใหญ่มาก <laughs> เล้าไก่ใหญ่จริงๆ โอ้โห นะอ่ะแค่นี้ก่อนนะปันจังนะแค่นี้ก่อนนะ นะหนูคุยอะไรลูกหนูจะคุยอะไรดีไหม หน้าตาหนูทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก หน้าตาไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ อาบน้ำกับลุงนี่อาบน้ำกับลุงอาบน้ำได้แล้วหายก็อาบน้ำได้เลย อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม อ่ะดูหน้าหนูดูหน้าหนูอ่ะยิ้ม ทำไมไม่ยิ้มล่ะลูก ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มไหนล่ะยิ้มอืม ล่ะนะอะไรลูก ไหนไหนไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหนครับ รักจุดๆเลยรักจุดๆเลยคนนี้รักจุดๆเลยอืมในไก่อยู่ไหนลูกไก่อยู่ไหนครับไก่อยู่ไหนนะ เห็นไก่ไหมเอ่ย เห็นไก่ไหมเอ่ยไหนไก่อยู่ไหนนะ ไก่อยู่ไหนเอ่ยไหนไก่ให้ชี้ดิชี้ดิไก่อยู่ไหนนะ ไก่อยู่ไหนเอ่ย <laughs> พอยังพอยัง พอยัง พอยังลูก อย่างนี้ว้าอย่างนี้อ่า อี พี นี้ก็พาปันจังมาเดินเล่นนิดหนึ่งหลังจากที่เขาหายป่วยแล้วนะแล้วลุงก็ได้อยู่กับเขาแบบเต็มวันเลยวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยฮะอยู่แต่กับลุงนี่แหละเอออยู่เต็มวันเลยเนาะปันจังเนาะอืมเนาะปันจังเนาะ อ่าโอเคโอเคอ่ะพอก่อนนะแค่นี้นะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายยิ้มบ๊ายบายก่อนทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะลูกบ๊ายบายอ่าแค่นี้อ่ะบ๊ายบายอีเดี๋ยวก็ทำมือก็ทำมือโอเคโอเคเอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละจุ๊บอืมครับผม